ในตอนนี้ตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคมได้เดินทางมาเกือบครึ่งทางแล้ว วันนี้ SO Report by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาดู 10 อันดับนักเตะตัวเต็งที่มีโอกาสย้ายมาร่วมถิ่นแอนฟิลด์มากที่สุดก่อนตลาดกลางซีซั่นจะปิดตัวลง แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจก็เว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ หากชอบช่อง SO Report by Sir-Oh ของเรา อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ ก่อนอื่นเพื่อความเข้าใจที่ตรงกัน ผมอยากจะขออธิบายในเบื้องต้นก่อนว่า เนื้อหาในคลิปนี้ผมไม่ได้จัดอันดับขึ้นมาเองตามความชื่นชอบส่วนตัวนะครับ ตั้งอิงมาจากอัตราต่อรองจากบ่อนรับพนันอย่างถูกกฎหมายในประเทศอังกฤษ อย่างทาง Sky Bet ในเครือของ Sky Sport สื่อชั้นนำแดนผู้ดี เพื่อดูว่านักเตะคนใดที่พวกเขามองว่ามีโอกาสจะย้ายมาร่วมถิ่นเมอร์ซี่ไซด์มากที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะหน้าหนาวเดือนมกราคม อันดับที่ 10 อดาม่า ตราโอเร่ทั้ง1จ่าย20 ไม่รวมทุน นี่คือหนึ่งในนักเตะที่ตกเป็นข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลมาอย่างต่อเนื่องยาวนานมากที่สุดเลยก็ว่าได้ หลังในทุกช่วงของการเปิดตลาดซื้อขายนักเตะ จะต้องมีข่าวที่เชื่อมโยงทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์กับตัวเขาอยู่ร่ำไป นั่นไม่ใช่เรื่องที่น่าแปลกใจเลย เพราะทางเยอร์เก้น คล็อปป์เองก็ได้เคยออกมากล่าวชื่นชมนักเตะต่อสาธารณะในหลายโอกาส เช่นเดียวกันกับตัวของตราโอเร่เองที่ก็พูดถึงลิเวอร์พูลในเชิงบวกด้วย อย่างไรก็ตามหากเรามาดูฟอร์มการเล่นของเขาณเวลานี้ตราโอเร่ไม่ได้มีผลงานที่โดดเด่นกับวูฟเหมือนอย่างเคย แม้ว่าในวันของเขาเจ้าตัวจะยังคงอันตรายแบบสุดขีด แต่เขายังคงขาดความคงเส้นคงวา โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเล่นบอลในจังหวะสุดท้าย แม้กระนั้นการที่เขายังคงปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับวูฟก็เป็นอีกปัจจัยที่ทำให้ค่าตัวของเขาลดลงมาอย่างมีนัยสำคัญ เหลืออยู่ที่เพียง 20 ล้านปอนด์เท่านั้น ซึ่งก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจไม่น้อยสำหรับดาวเตะวัย 25 ปี อันดับที่ 9 อีวาน โทนี่ ทั้ง1จ่าย16 ไม่รวมทุน นี่คือศูนย์หน้าตัวเก่งของทางเบรนท์ฟอร์ด ทีมน้องใหม่ของพรีเมียร์ลีกที่ได้สร้างเซอร์ไพรส์ขึ้นมาเกาะกลุ่มอยู่บนกลางตาราง และมีแต้มห่างโซนตกชั้นถึง 12 คะแนน สิ่งที่น่าสนใจในตัวของโทนี่ก็คือ เขาเป็นแฟนบอลของลิเวอร์พูลมาตั้งแต่เด็ก และย้อนกลับไปเมื่อช่วงปลายปีที่ผ่านมา เจ้าตัวก็ได้ออกมายอมรับเองเลยว่า พร้อมจะคว้าโอกาสเอาไว้ หากหงส์แดงติดต่อทาบทามเข้ามา แม้กระทั่งเมื่อนักข่าวสอบถามเขาว่า หากต้องเลือกมาเป็นตัวสำรองที่แอนฟิลด์กับการย้ายไปเป็นตัวจริงให้กับสโมสรอื่นคำตอบของโทนี่ก็ยืนยันแบบชัดเจนเช่นกันว่า ยังคงต้องการมาอยู่กับลิเวอร์พูลเหมือนเดิม ดังนั้นแล้วมันไม่ต้องสงสัยเลยว่าหากทีมของเยอร์เกนคล็อปได้ยื่นข้อเสนอเข้าไป ก็คงจะสามารถคว้าตัวเขาได้อย่างไม่ยากเย็นนัก อันดับที่ 8 เดคลาน ไรซ์ทั้ง1จ่าย16 ไม่รวมทุน ไรซ์ได้สร้างตัวขึ้นมาจนกลายมาเป็นกำลังหลักสำคัญที่สุดในแผงกองกลางของเวสต์แฮมและช่วยให้พวกเขาขึ้นมาอยู่ถึงอันดับที่ 5 ของตารางและมีคะแนนตามหลังอาร์เซนอลในอันดับที่ 4 เพียงแค่แต้มเดียวเท่านั้น จากฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นเสียเหลือเกินของเขา ก็ทำให้ไรซ์ได้รับความสนใจจากหลายสโมสรชั้นนำของประเทศ ไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เชลซี และรวมถึงลิเวอร์พูลด้วย ก่อนหน้านี้ทางเกรนจอห์นสันอดีตแบ็คขวาของหงส์แดงเองก็ออกมาฟันธงเลยว่า Red Devil ไม่เหมือนเดิมอีกแล้ว ดังนั้นหากไรซ์ต้องการย้ายทีมก็จะเป็นโอกาสของทางลิเวอร์พูลหรือเชลซีมากกว่า อย่างไรก็ตามอุปสรรคใหญ่ที่สุดของดีลนี้ก็คงหนีไม่พ้นเรื่องค่าตัวของนักเตะ ซึ่งทางเวสต์แฮมเองก็ได้เตรียมโขกสับแบบไม่ยั้งอยู่แล้ว อันดับที่ 7 จอร์จินิโอ ไวนาลดุมทั้ง1จ่าย16 ไม่รวมทุน ไวนาลดุมเพิ่งอำลาถิ่นแอนฟิลด์ไปแบบสดๆร้อนๆ เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา หลังปฏิเสธการต่อสัญญาฉบับใหม่กับลิเวอร์พูลและเลือกย้ายทีมในฐานะนักเตะฟรีเอเย่นเขาย้ายไปรับทรัพย์ก้อนโตกับปารีสแซงต์แชร์แมงในศึกลีกเอิงของฝรั่งเศส แต่เส้นทางอาชีพของเขาที่นั่นกลับไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบอย่างที่คาดหวัง เมื่อไม่ใช่นักเตะคนสำคัญของทีมเหมือนสมัยอยู่กับลิเวอร์พูลอีกต่อไป ตัวของเขาเองก็ออกมาเปรยก่อนหน้านี้ว่าไม่มีความสุขกับบทบาทของตัวเองที่ต้องเข้าเข้าออกทีมอยู่ตลอด และนั่นก็ทำให้เขาตกเป็นข่าวเรื่องการย้ายกลับมาพรีเมียร์ลีกอีกครั้ง อย่างไรก็ตามนอกจากอดีตต้นสังกัดเก่าอย่างทางลิเวอร์พูลแล้วอาร์เซนอลก็คืออีกสโมสรที่มาแรง ซึ่งพร้อมจะทุ่มเงิน 15 ล้านปอนด์คว้าตัวเขาไปร่วมทีมแบบถาวร อันดับที่ 6 จาร์ร็อด โบเว่นทั้ง1จ่าย16 ไม่รวมทุน สำหรับนักเตะในลิสต์นี้คนที่ยืนยันได้อย่างชัดเจนที่สุดว่าลิเวอร์พูลกำลังให้ความสนใจในตัวเขาอยู่ก็คือโบเว่นนั่นเอง หลังสื่อที่เชื่อถือได้หลายสำนักต่างก็รายงานข่าวไปในทิศทางเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลเอ็กโคสื่อวงในของสโมสร เจมส์เพียสนักข่าวสายลิเวอร์พูลมือหนึ่ง และแม้กระทั่งฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดในเรื่องของข่าวซื้อขาย อย่างไรก็ตามแม้จะมีความสนใจอย่างจริงจังในตัวเขา แต่ทุกสื่อก็รายงานตรงกันอีกเช่นเดียวกันว่า โอกาสที่เขาจะย้ายทีมในช่วงปีใหม่นี้มีค่อนข้างน้อย และน่าจะเป็นการย้ายทีมในช่วงซัมเมอร์มากกว่า ดังนั้นนั่นจึงเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมอันดับของโบเว่นที่ควรจะสูงกว่านี้ถึงมารั้งเพียงอันดับที่ 6 แต่เราก็ต้องติดตามดูกันต่อไปอย่างใกล้ชิดถึงข่าวของลิเวอร์พูลกับแนวรุกของเวสต์แฮมรายนี้ต่อไป อันดับที่ 5 เรนาโต้ ซานเชส แทง1จ่าย10ไม่รวมทุน หากเพื่อนๆจำกันได้ย้อนกลับไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่แล้วลิเวอร์พูลตกเป็นข่าวอย่างหนักกับซานเชสในฐานะตัวตายตัวแทนของไวนาลดุมที่อำลาสโมสรไปอยู่กับเปแอสเช แม้กระทั่งฟาบริซิโอ โรมาโนก็ได้ออกมายืนยันหลายครั้งในช่วงนั้นว่าทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ให้ความสนใจในตัวดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้อยู่จริงหลังเป็นแกนหลักที่ช่วยให้ลิวหักปากกาเซียนเถลิงแชมป์ลีกเอิงได้อย่างยิ่งใหญ่ ทว่าเขาก็มาโชคร้ายได้รับบาดเจ็บหัวเข่าในช่วงซัมเมอร์ทำให้มันเป็นการปิดตายโอกาสในการย้ายทีมณเวลานั้นไปโดยปริยายก่อนที่เจ้าตัวจะกลับมาลงสนามได้อีกครั้งแล้ว แม้กระนั้นการที่เขากลับมาติดโผในฐานะนักเตะเป้าหมายของลิเวอร์พูลอีกครั้งก็สร้างเซอร์ไพรส์ได้พอสมควรเพราะในช่วงปีใหม่นี้แทบจะไม่มีข่าวเชื่อมโยงเขากับสโมสรซึ่งต่างจากช่วงซัมเมอร์ที่แล้วเป็นอย่างมาก อันดับที่ 4 อุสมาน เดมเบเล่แทง1จ่าย9ไม่รวมทุน นี่คือหนึ่งในนักเตะที่มีข่าวลือหนาหูกับลิเวอร์พูลมากที่สุดในช่วงนี้เลยก็ว่าได้หลังจากสถานการณ์ของเขากับบาร์เซโลนาดูจะเป็นใจอย่างยิ่งโดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาทั้งนี้เดมเบเล่กำลังจะหมดสัญญากับบาร์ซ่าใน 6 เดือนข้างหน้าซึ่งหมายความว่าเขาจะสามารถย้ายทีมได้อย่างอิสระแบบไร้ค่าตัวและเจรจาสัญญาล่วงหน้ากับสโมสรต่างแดนได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย อย่างไรก็ตามหากมีสโมสรใดต้องการการันตีโอกาสในการคว้าตัวเขาก็สามารถขอซื้อตัวได้ด้วยสนนราคาสุดถูกตั้งแต่ตอนนี้ซึ่งทีมดังจากแคว้นคาตาลันเองก็ไม่คิดจะขวางการย้ายทีมของเขาด้วย แน่นอนว่ามันคงไม่มีใครตั้งคำถามเกี่ยวกับเรื่องฝีเท้าและพรสวรรค์ส่วนตัวของเขาแต่สิ่งที่น่าเป็นกังวลใจเกี่ยวกับดาวเตะวัย 24 ปีรายนี้ก็คือเรื่องของพฤติกรรมและประวัติอาการบาดเจ็บ อันดับที่ 3 คัลวิน ฟิลลิปแทง1จ่าย8ไม่รวมทุน สำหรับตัวเลือกในแผงมิดฟิลด์แล้วฟิลลิปน่าจะเป็นหนึ่งในคนที่น่าสนใจอย่างยิ่งด้วยความที่เขามีสัญชาติอังกฤษและผ่านประสบการณ์บนเวทีพรีเมียร์ลีกมาแล้ว ขณะเดียวกันนอกจากลิเวอร์พูลแล้วทีมคู่อริตลอดกาลของพวกเขาอย่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดใกล้ความสนใจอยากจะได้ลายเซ็นของสตาร์ดังจากลีดส์ยูไนเต็ดรายนี้ไปครอบครอง ทว่าตัวของนักเตะเองก็พร้อมที่จะตอบปฏิเสธทางปีศาจแดงและอยากจะย้ายมาเล่นให้กับทางลิเวอร์พูลมากกว่าซึ่งก็คงจะสร้างความชอบใจให้กับบรรดาเดอะค็อปทั้งหลายเป็นอย่างมาก อันดับที่ 2 ราฟินญ่าแทง1จ่าย7ไม่รวมทุน ราฟินญ่าจะอยู่ในเคสที่ละม้ายคล้ายคลึงกับทางจาร์ร็อด โบเว่นและเรียกได้ว่าพวกเขาทั้งคู่ต่างก็มีข่าวพัวพันกับลิเวอร์พูลแบบตีคู่กันมาเลยตั้งแต่เมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแล้ว เขาทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับลีดส์ยูไนเต็ดเมื่อซีซั่นก่อน และต่อยอดผลงานที่ยอดเยี่ยมมาในการแข่งขันฤดูกาลนี้ด้วย เมื่อกดไปแล้ว 8 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์จากการลงสนาม 17 นัด นอกจากนี้ด้วยความสัมพันธ์อันดีของเขากับโรแบร์โต เฟอร์เมโน ฟาบินโย และอลิสัน เบเกอร์ ทริโอแข้งซัมบ้าของลิเวอร์พูลก็จะเป็นอีกปัจจัยสำคัญที่ทำให้สโมสรมีโอกาสได้ลายเซ็นของเขามาครอบครอง อันดับที่ 1 หลุยส์ ดิอาซแทง1จ่าย4ไม่รวมทุน นี่คือนักเตะที่มีข่าวแบบมาแรงแซงทางโค้งมากที่สุดสำหรับลิเวอร์พูลในตลาดรอบนี้เลยก็ว่าได้ และสื่อบางเจ้าก็อ้างไปถึงขั้นที่ว่าหงส์แดงได้ยื่นข้อเสนอเข้าทาบทามนักเตะแล้ว อย่างไรก็ตามหากเราอ้างอิงจากฟาบริโซ โรมาโนเขาก็ยืนยันว่าทีมของเยอร์เกน คล็อปให้ความสนใจอยู่จริง และได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มการเล่นของนักเตะรายนี้ถึง 3 ครั้งในรอบปีที่ผ่านมา ทว่าลิเวอร์พูลและปอร์โตยังไม่มีการติดต่อหรือเปิดการเจรจาใดๆ และด้วยค่าตัวระดับ 60 ล้านปอนด์ก็เป็นอีกหนึ่งอุปสรรคใหญ่ของการย้ายทีมในช่วงกลางฤดูกาลเช่นนี้ แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ในใต้คลิปเลย แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ